ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก คุณครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆกลับมาพบเจอกับคุณครูการเช่นเคยเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับวันนี้ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีๆนะคะ คุณครูการเป็นห่วงเด็กๆทุกๆคนเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนในรายวิชาเดิมเลยนะคะ คือวิชาคณิตศาสตร์กันนั่นเองค่ะ แต่เราจะเรียนรู้เรื่องอะไร เราไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ การเรียงลำดับจำนวน 1 ถึง 10 และ 0 นะคะ แต่วันนี้นะคะคุณครูจะสอนเด็กๆนะคะ ในเรื่องการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยนั่นเองนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะการเรียงลำดับจำนวนคือการเปรียบเทียบจำนวน ย้ำนะคะ คือการเปรียบเทียบจำนวน โดยสามารถเรียงลำดับจากมากไปหาน้อย หรือจากน้อยไปหามาก ได้ถูกต้องนั่นเองนะคะเด็กๆ ก่อนเข้าสู่บทเรียนนะคะเด็กๆ คุณครูการจะพาเด็กๆ ฝึกคิดเลขกันก่อนนะคะ เด็กๆ พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมจะคิดเลขกับคุณครูหรือเปล่า พร้อมแล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเราจะมาฝึกรับสมองกันนะคะ ตอบคำถามเล่นเกมกันนะคะ เด็กๆ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆ พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วเรามาดูกันเลยค่ะ รูปภาพดอกไม้นะคะ ดอกไม้เด็กๆเห็นไหมเอ่ย เห็นใช่ไหมคะ แล้วเราจะมาดูโจทย์นะคะว่าเขาต้องการให้เด็กๆทำอะไร โจทย์มาแล้วนะคะ จากภาพมีจำนวนดอกไม้ทั้งหมดกี่ดอกคะเด็กๆ กอไก่ 2 ดอก ขอไข่ 3 ดอก คอควาย 4 ดอก เด็กๆลองนับกันสิคะว่ามีทั้งหมดกี่ดอกนะ ให้เวลาเด็กๆนับนะคะ หมดเวลานะคะ คำตอบคืออะไรคะ คือ 3 ดอกนะคะ ข้อไหนคะ ข้อขอไข่ถูกต้องนะคะ ทำได้ไหมคะเด็กๆ ไม่ยากนะคะ เราไปฝึกคิดข้อต่อไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาดูรูปภาพกันเลยค่ะ เด็กๆเห็นรูปภาพลูกโป่งไหมคะ เห็นใช่ไหมคะ เด็กๆลองนับดูนะคะว่ามีทั้งหมดกี่ลูก เด็กๆอย่าเพิ่งตอบนะ ถ้าเด็กๆนับได้คำตอบแล้ว เด็กๆเก็บไว้ก่อนนะคะ โอเคนะคะ คุณครูให้เวลาเด็กๆนับนะ หมดเวลาแล้วนะคะ เรามาดูคำถามกันเลยค่ะ ข้อที่2นะคะ คำถามนะคะ จากภาพมีจำนวนลูกโป่งกี่ลูกคะเด็กๆ ข้อกอไก่ 4 ลูก ข้อขอไข่ 5 ลูก ข้อคอควาย 6 ลูก คำตอบคือเท่าไหร่นะ 6 ลูกนะคะ ถูกต้องนะคะ คำตอบก็คือ 6 ลูกนั่นเองนะคะ แล้วเด็กๆจะตอบในข้อไหนคะกอไก่ขอไข่คอควาย ข้อคอควายถูกต้องนะคะ เด็กๆ เด็กๆปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ เด็กเก่งมากเลยค่ะ เราไปฝึกทำโจทย์ข้อต่อไปเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ มีเลข5 เลข3 เลข8นะคะ 3 เลขนี้เป็นเลขอะไรนะ เป็นเลขไทยหรือเลขฮินดูอาราบิกคะ ทั้ง3ตัวนี้เป็นเลขอะไรเอ่ย เลขฮินดูอาราบิกนะคะ แล้วเด็กๆมาดูนะคะว่าเขาจะให้เด็กๆทำอะไรนะ ข้อที่3นะคะ จากตัวเลขข้อใดมีค่ามากที่สุดคะ ข้อกอไก่ 5 ข้อขอไข่ 3 ข้อคอควาย 8 ตัวเลขไหนที่มีค่ามากที่สุดคะ ข้อไหนเอ่ย ข้อคอควายนะคะ เลข 8 นั่นเองนะคะ เด็กๆ เด็กๆถูกต้องแล้วนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เรียงลำดับจากมากไปน้อยนะคะ เด็กๆดูฝั่งซ้ายมือนะคะ เป็นจำนวนที่มีค่ามากที่สุดนะคะ ซึ่งจะมีดอกไม้ทั้งหมด 5 ดอกนะคะ เป็นจำนวนที่เรียงจากสูงที่สุด แล้วก็มีเปรียบเทียบดูนะคะ ว่าจะเป็นจำนวนที่มีค่ามากที่สุดนะคะ แล้วมาดูฝั่งขวามือนะคะ เป็นฝั่งที่มีจำนวนที่น้อยที่สุดนะคะ ซึ่งไม่มีดอกไม้เลย ซึ่งมีค่าเท่ากับ0นะคะ เราลองมาดูจำนวนฝั่งที่มากก่อนนะคะ จำนวนที่มีค่ามากคือ 5 นะคะ ลดลงจาก 5 อยู่ 1 คือจำนวนอะไรคะ จำนวนเลข 4 นะคะ แล้วลดลงจาก 4 อยู่ 1 คือจำนวน 3 นะคะ แล้วลดลงจาก 3 อยู่ 1 คือจำนวน 2นั่นเองนะคะแล้วลดลงจาก2อยู่1คือเลข จำนวน1นะคะแล้วลดลงจาก1คือ0นะคะซึ่งไม่มีค่าเลยใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆลองนะคะเรียงใหม่จากมากไปน้อยอีกรอบหนึ่งพร้อมๆกันค่ะ5 4 3 2 1และ0นะคะ เรียงลำดับจำนวนต่อไปนี้จากมากไปน้อยนะคะเด็กๆเรามาดูแถวแรกกันนะคะดอกไม้ที่เป็นสีม่วงนะคะเราลองมานับกันดูค่ะ1 2 3แถวแรกมีทั้งหมด3ดอกนะคะแล้วเรามานับแถวที่2กันค่ะดอกไม้แถวสีเหลืองนะคะเริ่มเลยค่ะ1 2 3 4 5แถวที่2มีทั้งหมด5ดอกนะคะแล้วเด็กๆมานับแถวสุดท้ายคือแถวที่3กันดูนะคะว่าดอกไม้แถวสีส้มจะมีทั้งหมดกี่ดอกเรามานับกันเลยค่ะ1 2 3 4มีทั้งหมด4ดอกนะคะเด็กๆลองเปรียบเทียบดูนะคะว่า แถวไหนจะมีค่ามากที่สุดคะ แถวที่ไหนเอ่ยแถวดอกไม้แถวที่2นะคะแถวสีเหลืองนะคะจะมีจำนวนมากกว่านะคะคือเลขอะไรเอ่ย เลข5นะคะ5จะมากกว่านะคะแล้วเด็กๆลองเปรียบเทียบดูสิคะว่าระหว่าง3กับ4เด็กๆจะเอาเลขไหนก่อนคะระหว่าง3กับ4นะคะเป็นจำนวนที่มากตัวต่อไป เลขอะไรเอ่ยเลข4นะคะเป็นตัวที่มากตัวต่อไปนะคะแล้วตัวสุดท้ายคือ3นะคะเก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆลองเรียงใหม่อีกรอบนึงนะคะ5 4 3นะคะ เราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ให้เด็กๆเรียงลำดับจำนวนต่อไปนี้จากมากไปน้อยนะคะเด็กๆเห็นรูปภาพไหมคะเยอะแยะเลยรูปปลารูปปูรูปเต่านะคะ เด็กๆลองมานับรูปภาพปลากันก่อนนะคะแถวแรกนะคะ เริ่มเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7มีทั้งหมด7รูปภาพนะคะสำหรับรูปปลาต่อไปมาดูแถวที่2รูปปูนะคะเริ่มเลยค่ะ1 2 3 4 5 รูปปูมีทั้งหมด 5 รูปนะคะ ต่อไปมาดูแถวสุดท้าย รูปเต่านะคะ รูปเต่ามีทั้งหมดกี่รูปภาพนับเลยค่ะ 1 2 3 รูปภาพเต่ามีทั้งหมด 3 รูปภาพนะคะ แล้วคุณครูจะให้เด็กๆเรียงจากมากไปหาน้อยนะคะ เริ่มเลยค่ะเด็กๆ จะเปรียบเทียบเอารูปภาพไหนขึ้นก่อนคะจำนวนที่มากที่สุดคือรูปภาพปลานะคะ คือจำนวน 7 นะคะ ต่อไปล่ะคะ ระหว่าง 5 กับ 3 เด็กๆเอาตัวเลขไหนคะ รูปปูนะคะจำนวนคือ 5 นะคะ รองลงมาสุดท้ายก็คือ 3 นะคะ เด็กๆเรียงใหม่นะคะ จากมากไปน้อยคือ 7 5 แล้วก็ 3 นะคะ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ให้เด็กๆเรียงลำดับจากมากไปน้อยกันต่อเลยนะคะ เด็กๆเห็นรูปภาพลูกโป่งไหมคะ มีตัวเลขฮินดูอาราบิกอยู่นะคะ มีตัวเลข 3 เลข 4 เลข 2 เลข 1 นะคะ ซึ่งเขายังเรียงไม่ถูกต้องนะคะ จะให้เด็กๆเรียงจากมากไปหาน้อยใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆดูเลยนะคะว่าเด็กๆจะเรียงตัวเลขไหนที่มีค่ามากที่สุดคะ ตัวเลขอะไรเอ่ยอยู่ในลูกโป่งนะคะ ตัวเลขอะไร ตัวเลข 4 นะคะ เด็กๆก็มาเรียงใหม่นะคะ เป็น 4 ขึ้นก่อนนะคะ ต่อไประหว่าง 3 2 แล้วก็ 1 เด็กๆคิดว่าจะเอาตัวเลขไหนดีคะ ตัวเลขที่มีค่ามากตัวต่อไป คือเลข 3 นะคะ เด็กๆก็เอาเลข 3 มาเรียงต่อจากเลข 4 นะคะ เหลือ 2 ตัวเลขนะคะ ระหว่างตัวเลข 2 กับ 1 นะคะ เด็กๆเลือกเอาเลขไหนคะ เลข 2 นะคะ เป็นตัวเลขที่มากจะต่อไปนะคะ เด็กๆก็เอา 2 มาเรียงต่อจาก 3 นะคะ สำหรับตัวสุดท้ายคือเลข 1 นั่นเองค่ะ เด็กๆก็เอา 1 มาเรียงต่อจาก 2 นะคะ เด็กๆลองเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยอีกหนึ่งรอบนะคะเริ่มเลยค่ะ 4 3 2 1 นี่คือการเรียงลำดับจากมากไปน้อยนะคะ ไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ เด็กๆเราลองมาเรียงลำดับจากมากไปน้อยกันอีกนะคะ โจทย์นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ รูปภาพลูกโป่งนะคะ จะมีตัวเลขที่หายไปอยู่นะ เด็กๆสังเกตดีๆนะคะ ฝั่งขวามือจะเป็นเลข 10 ฮินดูอาราบิกนะคะ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นเลข 1 ฮินดูอาราบิกนะคะ เราจะมาเรียงลำดับจากมากไปน้อยกันนะคะ เริ่มเลยค่ะ 10 9 9 แล้วอะไรคะ 9 แล้วก็ 8 นะคะ 8 แล้ว 7 6 6 แล้ว 6 แล้วอะไรคะ 5 นะคะ 4 3 2 นะคะ 1 นะคะ ได้ไหมคะเด็กๆ เรามาเรียงลำดับจากมากไปน้อยอีกรอบหนึ่งพร้อมๆกันค่ะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 นะคะ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ ได้เวลาทำแบบฝึกหัดกันแล้วนะคะ แบบฝึกหัดของเด็กๆนะคะ จะอยู่ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัยเล่มที่ 5 เหมือนเดิมเลยนะคะ หน้าตารูปร่างสีแดงนะคะ หน้าปกนะคะ แต่วันนี้นั้นคุณครูจะให้เด็กๆทำในหน้าที่เท่าไหร่ เราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ แบบฝึกหัดของเด็กๆนะคะ จะอยู่ในหน้าที่ 14 นะคะ เรียงลำดับระบายสีภาพลูกโป่งที่มีตัวเลขที่มีค่ามากที่สุดด้วยสีเขียวและน้อยที่สุดด้วยสีฟ้านะคะ เด็กๆลองดูนะคะว่าตัวเลขไหนที่มากที่สุด ตัวเลขไหนที่น้อยที่สุดนะคะ มากที่สุดระบายสีเขียว น้อยที่สุดระบายสีฟ้านะคะ มาดูในส่วนของข้างล่างกันนะคะ เรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อย และเขียนในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เห็นไหมคะ สี่เหลี่ยมยาวๆเลย เด็กๆลองฝึกทำดูนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นจากน้อยไปหามากนะคะ เด็กๆลองฝึกทำดูนะคะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมเอามาส่งคุณครูในวันเปิดเทอมนะคะ เด็กๆ วันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วนะคะ คุณครูจะถามเด็กๆว่า วันนี้เราเรียนวิชาอะไรคะ วิชาคณิตศาสตร์ถูกต้องนะคะ แล้วเด็กๆเรียนรู้เรื่องอะไรกันคะ เรื่องเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยนั่นเองนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ไปทบทวนกันด้วย แล้วเด็กๆจะมาพบคุณครูได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ